ครับ สวัสดีครับ ครับ มื้อนี้มาพ้อกับนายฮ้อยเเม่งอีกแล้วครับมื้อนี้ ครับ มื้อนี้นายฮ้อยเเม่งพามาซื้องัวฝูงครับเนี่ย งัวอยู่ในฝูงนี่ล่ะ เพิ่นว่าสิขายจักสองตัวหนึ่งว่าซั่น บาดเทื่อมันบ่พอก็สิขายจักอีกจักตัวหนึ่งว่าเป็นสองตัวว่าซั่น เพิ่นว่ากำลังเข้าไปคุยกับเจ้าของเพิ่นอยู่ครับเนี่ย บ้านนี้นายฮ้อยเเม่งก็เคยมาจับของเพิ่นอยู่เรื่อยๆเลยครับเนี่ย เคยมาซื้อของเพิ่นอยู่เรื่อยๆล่ะ เนี่ยครับ เจ้าของเพิ่นนะ คนสูงๆที่ว่านายฮ้อยเเม่งเคยพามาซื้อที่ว่าสูงๆนะครับเนี่ย ได้อยู่มั้งเกือบ 2 เมตรพู้นแหละครับ เจ้าของเพิ่นเนี่ย เบิ่งคอกเมตร 50 จังว่าล่ะ เจ้าของเพิ่นคนเก่าคนแก่ครับ คนทางโบราณครับ ความสูงนี่ประมาณพู้นแหละ นายฮ้อยเเม่งก็เบิ่งบ่ขาด 190 ดอกครับเนี่ย นี่ครับ พ่องัวคุมฝูงเพิ่นนะ ลูกลำพญากลางนะครับเนี่ย เพิ่นเอามาให้จากไอ้คนฮู้จักเพิ่นล่ะ เพิ่นซื้อไว้ ถามว่านายฮ้อยเเม่งแพงบ่ เอาสายพันธุ์มันบ่แพงดอกครับเนี่ย กำลังทับงัวในปีแรกพอดีนะครับเนี่ย ใหญ่ไปอีกหลายครับ ก็มาคุยกัน เพิ่นว่าเขาออกหมดแล้วว่าซั่นตัวเนี่ย ตัวนี่มันยังบ่ออกลูกอยู่ว่าซั่น เขาออกจนว่านานแล้ว เดี๋ยวคล้องเสร็จแล้ว จับกันเสร็จแล้ว ลองไปฮีดนมเบิ่งว่ามันสิออกบ่นมอะ คันมันท้องเพิ่นว่ามันสิมีนมน้ำเหลืองออกมาน้อยๆว่าซั่น นายฮ้อยเเม่งเบิ่งแล้วก็ว่าแม่มันเฒ่าแล้วครับเนี่ย เบิ่งก็สิบ่ท้องดอก กำลังไล่คอกอยู่ครับเนี่ย คอกมันก็สีแสะๆพร้อม เนี่ย ตัวย่างไปนะครับ เดี๋ยวเขา ตัวเขาบีๆล่ะ ซุมชุดเดียวกันนะ เขาออกลูกหมดแล้ว เพิ่นว่ามันอยู่จั่งซี้ตลอดนะครับ หน้าแล้งก็บ่ผอมไปกว่านี้ หน้านี้ก็บ่อ้วนไปกว่านี้ดอก อยู่ประมาณนี้แหละครับ เนี่ย เจ้าของเพิ่นบอกอะ เนี่ยกำลังขึ้นรถนะครับ ตัวนี้ 13 แต้ม 13 คะแนนนะครับพี่น้องเนี่ย ตัวกำลังขึ้นรถอยู่เนี่ย เจ้าของเพิ่นจะได้ฟังพร้อม เจ้าของเพิ่นก็เป็น FC ติดตามอยู่ครับ ว่าน้อยฮ้อยเเม่งที่เว้าแท้บ่ว่าซั่น เนี่ยครับ 13 แต้ม 13 คะแนนครับ เป็นงัวพุงๆครับ แต่ว่าก็บ่ผอมดอก แม่มันเฒ่าหลายแล้วล่ะ อายุก็สิหลายปีแล้วครับเนี่ย เพิ่นก็สิให้มาเบิ่งหลายมื้อแล้วครับ แต่ที่ว่าทางรถเข้าบ่ได้ คันทางรถเข้าบ่ได้ก็โทรได้ ก็โทรมาเด้อซั่นดอก พอดีมื้อนี้ฝนบ่ตก ก็เลยโทรไปถามเพิ่นว่าฝนบ่ตก ก็เลยฟ้าวเข้ามาครับ ฝูงนี้แต่ก่อนเนี่ยจั่งนายฮ้อยแหม่งว่าครับ ฝูงนี้ 100 กว่าโตนะครับเนี่ย ก็คือจั่งนายฮ้อยแหม่งว่าแหละ ด้วยสภาพพื้นที่แล้วก็น้อยลง แล้วก็สภาพคนเลี้ยงก็เริ่มมีอายุแล้วครับ เอาบ่ไหว ก็เลยลดเหลือให้มันเหลือส่ำนี้ก็พอ พอได้ขายกินไป ปีๆ หนึ่งก็ขายบ่หมดดอกเพิ่นว่า พอได้ใช้ได้กินนำมันอยู่ เหลือหั้นก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนา ได้วัวตัวแดงๆ ว่าหั่นนะครับนะ ซื้อตัวแดงน้อยเพิ่นอีกตัวหนึ่ง มันสิอยากผอมๆ ตัวหั่นนะ เจ้าของเพิ่นก็คุยง่ายครับ คุยบ่ยากดอกเจ้านี่ คุยฮู้เรื่อง ราคางัวเพิ่นก็ขายมา เลี้ยงงัวมา 30 ปีแล้วมั้งครับ เจ้านี่ก็ได้ นี่ตัวหนึ่งที่ว่าซื้อมาจากเพิ่นนะครับ เอาไปส่งเพิ่นคนเลี้ยงแล้วครับเนี่ย สวยดีครับ ตัวนี้ก็ได้ แดงๆ แต่ก่อนผมก็ราคาก็หลายบาทหลายเงินอยู่แล้วครับ ตัวนี้ก็ได้ เอาไปส่งเพิ่น ว่าสิไปแลกงัวกันอีกตัวหนึ่งครับเนี่ย ตีแลกงัวผสมบ่ติดคือกันครับเนี่ย ราคายังบ่ฮู้จักกันนะครับว่าสิแลกกันจั่งใด ต้องไปเบิ่งตัวพุ่นก่อน เรามามักก็ว่าเข็นไปโลดว่าซั่น จั่งใดก็ได้กันว่าซั่น เอา นายฮ้อยแม่งก็บ่ได้ว่านะครับ เข็นไปก็เข็นไป เอาไปลงก่อน เดี๋ยวก็สิตีงัว งัวเสีย งัวผสมบ่ติดเพิ่นมา แยกคอกไปก่อนครับ ตัวนี้เพิ่นเอาไปลงไว้บ้านเพิ่นนี่ แยกคอกไปก่อน ลองทายาเบิ่ง ลองฉีดยาฆ่าพยาธิเบิ่งครับเนี่ย เจ้าของเพิ่นว่าบ่ย้านดอกครับ งัวผอมกว่านี้ก็เลี้ยงมาแล้ว ว่าซั่น เพิ่นว่าแม่งัว นี่มาเบิ่งอีบ้านนี้ครับ ที่ว่างัวผสมยากอะครับเนี่ย จักติดบ่ติดว่าซั่น กินซ้าพร้อม เพิ่นก็เลยว่าได้คัดออกตัวหนึ่ง บ้านนี้ก็ได้ ประมาณนี้ก็ล่มครับเนี่ย เจ้าของเพิ่นเข้าไปคล้องให้ครับ บ่ได้ควงเอาดอกครับ จะใส่มือฝรั่งมือยาวนะครับ ใส่ไม้คล้องเอา งัวเพิ่นก็บ่ตื่นดีคือกัน เจ้าของเพิ่นคล้องให้ก็ได้ โอ้ เนี่ยนอนอยู่ฮิมพุ้นนะครับเนี่ย งัวกับล่มนี่บ่ค่อยถืกกันครับพี่น้องเนี่ย ตัวชอบนอนนี่ คันแม่นได้จมล่มจมโคลนนี่ อยากที่ลุกยากอยู่ครับเนี่ย เนี่ยตัวนี้ตกเพิ่นอยู่ 14 แต้ม 14 คะแนนนะครับเนี่ย เป็นงัวสาว เพิ่นว่ามันทับไปแล้วจะสิติดบ่ เพิ่นว่าก็ได้ มันกินซ้าครับ บ่ทันเขา มันว่ามันมักแซมักแวะ บัดนี้ไปเลี้ยงคนเดียว เพิ่นก็ว่าแซตามเขาบ่ทันว่าซั่น บ่มานะไล่ว่าซั่น ซ้าหลายก็บ่ดีครับ ตามเขาบ่ทันนะ เร็วหลายก็เอิ้นว่าเที่ยว ซ้าหลายก็ตามฝูงบ่ทันว่าซั่นนะ นี่แหละครับ ราคางัวตามบ้านนายฮ้อยเเม่งก็อยู่ประมาณนี้แหละครับเนี่ย เดี๋ยวมันมาใกล้ๆก็สิเห็นสภาพมันดอก ความสูงก็สิได้อยู่มั้งจัก 120 กว่าบวกอยู่แล้วครับ ได้อ้วนครับ ได้ลูกอ้วน ได้สภาพสดๆดี พู้นพ่องัวนายฮ้อยเเม่งเอามาทิ้งไว้ให้เพิ่นนะครับ ตั้งแต่นานแล้วเพิ่นมักนะครับ ตอนแรกว่าให้ลูกบ่ดีว่าซั่น มันเป็นที่เสียแม่มันละมั้ง ให้ลูกหางขาว หัวแดนก็มีว่าซั่น บัดนี้พอสุดหลังมาออกมามักแล้วครับเนี่ย มักแล้วว่าซั่น เลี้ยงก็ง่ายว่าซั่น พู้นนะครับ มันทิ้งโต มันบ่เคยเป็นเชือกเป็นปอจั่งว่าล่ะ เดี๋ยวกลับเชือกใหม่ มันพาดคอกเพิ่น ไอ้เสานี่หมานแท้ มาจับยามใดก็ได้ พันแต่เสานี่ล่ะ หักไปแล้วเปลี่ยนเสาออกแล้วเทื่อนึง งัวเจ้านี่ก็หลายครับ 40-50 ตัวคือกันล่ะ นี่ก็เริ่มแคบลงก็คัดออกให้นายฮ้อยเเม่งไปชุดหนึ่งแล้ว ชุดที่ว่าเป็นงัวรุ่นตะกอตะกอครับ เดี๋ยวให้มันนั่นใหม่ก่อน ค่อยแก้เชือกออก เดี๋ยววันเสาร์ที่จะถึงนี่นายฮ้อยเเม่งสิเข้าตลาดเพนียดเด้อครับเนี่ย เดี๋ยวสิไปเบิ่งราคาตลาดนัดเพนียดกันว่าเป็นจั่งใดครับ ว่ามันถูกหรือแพงกับทางอื่น เดี๋ยวไปเปรียบเทียบใส่กันก็ได้ครับ ว่าราคาประมาณเท่าใด แต่นายฮ้อยเเม่งเบิ่งในสายตากันในตลาดตัวนี้ก็ราคาตกครับ แถวตลาดก็ได้ เสาร์ที่แล้วก็ไปอยู่ครับ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายมาให้เบิ่ง เดี๋ยวเสาร์นี้ไปนายฮ้อยเเม่งสิไปถามราคาตามนายฮ้อยตามที่เพิ่นบอกขายอะในตลาดให้เบิ่งอยู่ดอกครับ ว่าราคาขยับหลายปานใด งัวเข้าหลายบ่ ที่ว่าแต่ไอ้นายฮ้อยเเม่งที่ไปกับตลาดนัดบ้านเพนียดนะครับ อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีนี่แหละครับ เดี๋ยวสิบอกกันอีกเทื่อนึงครับว่าเปิดเวลาจั่งใด แต่ปกติก็วันเสาร์ครับ ตลาดใหญ่อะ เริ่มตั้งแต่ตี 4 นั่นล่ะ นี่ครับ จับตัวหั้นแล้วก็ค่ำๆก็มาฮอดบ้านตึ๊บ มืดอีกคือเก่า เนี่ยครับ เนี่ยเบิ่งตัวนี้เอาที่ว่า 14 แต้ม 14 คะแนนนะครับเนี่ย มันได้ลูกสดครับ ครับ นายฮ้อยเเม่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม